สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube ก๊อฟควายงามเลยครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วครับพี่น้องวันนี้มาพบปะกับหอยก้อยครับสวัสดีครับหอยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับหอยก้อยเก้าค่ะ
วันนี้มาเปิดแบงค์จากรายการหอยก้อยวันนี้
มีสองรายการค่ะ
เอารายการแรกแหกมานี่บ้างนี่หอยก้อยสถานะเพิ่ง
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบสามบวกลบค่ะเพิ่งแยกลูกมาค่ะ ผสมกับเจ้าไม้ได้ยี่สิบหกมือค่ะ
ผสมกับเจ้าไม้ได้ยี่สิบหกวันนะครับเนาะนี่ครับของดีครับของงามครับนี่เอาจุงมันหอยก้อยเฮาเนี่ยเพิ่นเบิ่งไงหอยก้อยว่าเป็นยางงามบ่ครับพี่น้องนี่ครับโอ้เพิ่งแยกลูกมาเนาะหอยก้อยเนาะนมเพิ่นยังไข่ๆอยู่บ่หอยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับสูงร้อยห้าสิบสามบวกลบเอาเอาหน้าตามึงเอาไปเฮามันนี่ครับอ๋อหนาไหมหนาเป็นโอ้เพิ่นเป็นสายได้ก่อนหอยก้อยนี่
สายชลบุรีค่ะ
สายชลบุรีดังเดิมก็ได้นะครับนี่ครับสายชลบุรีครับมึงครับมึงเขาตัวคอนสอนเนี่ยครับมันมีตำหนิแน่ก่อนหอยก้อยเบิ่งกันนะ
แม่นค่ะ อ๋อเป็นเนียนเสือกกินด่างจะน้อยหนึ่งค่ะ
แต่ว่ามีผลกับการจ่ายลูกน้อยก้อยเนาะ
ผมมีประสบการณ์ใจลูกค่ะ
แต่ว่าเบิ่งหน้าตาครับนี่ครับส่วนสูงร้อยห้าสิบสาม
บวกลบค่ะ
บวกลบนะครับป๊าดอันนี้บักเผาด้วยยังหอยก้อยบ้างครับนี่จีบเด็กมุ่นนี่น้อยก้อยเนาะ
จีบเลมอนดีค่ะ
นี่ครับแข้งขาไงครับพวกตัวนี้ครับเป็นพวกสายชลบุรีน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
จ่ายลูกเป็นหอยก้อยตัวก้อนนี่ครับ
ใจลูกกับที่เด็ดค่ะตัวนี้
เป็นตัวผู้ตัวเมียหอยก้อย
ตัวผู้ค่ะ
เป็นลูกตัวผู้นะครับแล้วเอาสูงกันพี่น้องเอาเอาทางขางกับคุณมือหอยก้อยนี่ครับเรื่องทางขางงามๆเลยครับพี่น้องแม่งนี่ครับสูงครับวงความยาวครับพี่น้องสูงสวมหอยก้อยเลยเนาะครับว่าหอยก้อย
ค่ะ
สูงร้อยห้าสิบสามบวกลบนี่ครับป้าดเมืองทานี่ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งวันนี้ถ้าพี่น้องมันอยากเขามาชมกล้วยดิเขามาใส่หอยก้อยดิ
เออมาบ้านเลขที่ร้อยยี่สิบหมู่แปดตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสิเป็นเมืองสวงสุวรรณค่ะ
นี่ครับมาบ้านเลขที่ร้อยยี่สิบหมู่แปดบ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดน้อยไปเนาะ
ค่ะ
วันนี้แมนแจ็คซี่นี่เปิดราคาได้หอยก้อยวันนี้
เปิดไปเก้าหมื่นห้าพันค่ะ
เก้าหมื่นห้าพันบาทป้าที่มันตะกี้รักได้หอยก้อยนี่
บ่ต่ำกว่าสามแสนหรอค่ะ
สามแสนผมว่าซื้อไว้ครับกล้วยแม่นี่ช่วงสามปีขึ้นหลังเนาะผมว่าเป็นล้านครับกล้วยแม่นี่ครับแต่ว่ามื้อนี้มาเปิดใต้แสนน้อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับมาเปิดใต้แสนครับของดีราคาถูกมากครับนี่หอยก้อยมาเปิดแบงค์ครับนี่ของดีราคาถูกครับมีที่ช่องใดก็หอยก้อย
ช่องทาง YouTube ป๊อปควายละเอียดค่ะ
ช่องทาง YouTube ก็ควายงามร้อยเอ็ดครับพี่น้องของดีราคาถูกมากครับนี่เปิดใต้แสนครับเก้าหมื่นห้าพันบาทน้อยก้อยเอามาฝากเบอร์โทรบนนี้หอยก้อยเอามานี่
แม่นค่ะ ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้ค่ะ
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ครับนี่อยากพายบรรยากาศฝนจิตตกน้อยก้อยเนาะอยากขึ้นจังน้อยครับนี่ครับ
บรรยากาศครึ้มฝนเลยค่ะมัน
ครับกล้วยของดีราคาถูกครับเอาจุงวนมานะครับก้อยเป็นคือมางามมาเลยครับก้อย ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ได้บรรยากาศก็เลยเป็นสีมืดใช่ไหมครับวันนี้ อ๋อตัดถ่ายมาถิ่มไทยเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับเรา ไปมายังไงก้อย นี่ครับป๊าดเบิ่งครับ อันเป็นไปเบิ่งง่ายกว่านี้ไปเบิ่งสร้างสุรินทร์หน่อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับวันนี้เป็น วันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube ก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดพี่น้องก็ได้เป็นกำลังใจผมหากล้วยถูกๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับน้องนี้นะครับ อ่ะไปเบิ่งแม่ที่สองคนต่อครับไปห้อง เอานี่เป็นแม่ที่สองสถานะเป็นได้ก้อยครับ
เอ่อแม่นี่สูงร้อยสี่สิบสี่ค่ะเป็นแม่สาวท้องแรกค่ะ
ฟันแท้กี่คู่ก้อย
ฟันแท้สองคู่ค่ะ
ฟันแท้สองคู่สูงร้อยสี่สิบสี่บวกลบทองจักเดียวเหรอ
ท้องได้แปดเดือนกว่าค่ะ
เพิ่นเป็นเพศสายใดพ่อจับว่าก้อยนี่
เอ่อสายเพชรอุดรบวกกันอุทัยค่ะ
สายเป็นอุดรบวกอุทัยนะครับเนาะอ๋อเบิ่งครับจุดเด่นครับตัวนี้ครับ ทองแปดเดือนห้อยใกล้กินต้มน่องตัวนี้น้อยก้อย
ใกล้แล้วค่ะมาบรุษ
อ๋อ
น้องค่ะ
หนางามน้อยก้อยตัวนี้เนาะ
ค่ะ
หนางามนะครับตัวนี้ครับเบิ่งอึกตัวหนาวเผาเงี้ยครับเนี่ยขีดเล็บม้วนดีครับตัวนี้ ทองแปดเดือนรับประกันทองน้อยก้อยครับ
รับประกันท้องค่ะตรวจเรียบร้อยค่ะ
มีใบเอกสารครบ ตรวจเรียบร้อยน้อยก้อย
ค่ะ
มีใบมีเอกสารครบนะครับเนาะ
จ้า
ทองก็เพชรตอนได้แปดเดือนน้อยก้อยตัวนี้ นี่ครับโอ้ จุดเด่นตัวนี้เป็นไงก้อยบอกเพื่อนแนะนำเพื่อนแน่ก้อย
ตัวนี้เป็นนาเก็บพอคอค่ะโครงสร้างก็ดีค่ะอ้างลึกค่ะ
ตัวนี้เป็นกล้วยที่อ่างหนาลึกน้อยก้อยถ่ายดีนอนปะ
แม่นค่ะ
กล้วยที่ถ่ายยกดีครับตัวนี้ครับโอ้มันถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายเห็นว่าบอกสมโอซะหน่อยก้อยตัวนี้เนาะ ของย่ามมันสิน้อยหน่อยพอเป็นปะ นี่ครับ ของงามๆครับหมูหอยก้อยว่าเปิดแบงสองรายการครับตัวนี้ทองรับประกันทองไม่ก้อย
แม่นค่ะ
วันนี้ตัวนี้เปิดไปราคาได้ไหมก้อยวันนี้ วันนี้ตัวนี้เปิดไปราคาได้ไหมก้อย
เปิดไว้หาหมื่นหกพันค่ะ
เฮ้ย ไปลักกล้วยมาถึงก้อยคือเปิดเถอะครับแม่นี่
แต่มาแบบถูกๆกับแบ่งปันออกไปถูกๆค่ะ
เปิด เปิดไปที่ห้าหมื่นหกพันบาทฟันแท้สองคู่น้อยก้อยเนาะตัวนี้เป็นสาย
ค่ะ
อุดร บวก อุทัยน้อยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
นี่ครับจุดเด่นครับโอ้งามครับตัวนี้ บรรยากาศเนี่ยครึ้มยังไงพี่น้องเพราะว่าฝนสิตกครับเป็นยังไงเนาะครับจังหวัดใดเพิ่นตัวแม่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับพี่น้องนี่ครับ เปิดไปห้าหมื่นหกพันน้อยก้อยมันนี่ฝากเบอร์โทรเลยก้อยว่าแม่ที่สองนี่ครับ
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายเด้อครับเด้อผู้ที่เขามาติดตามทางไกลทางไกลก็ดีครับอยากได้พ่อแม่ทองแม่นี่ก็โทรเข้ามาสอบถามครับศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์เอาไปหลังๆหน่อยก้อยคุณยืนมางับยังไงครับนี่ครับนี่ครับป๊อดอ่างหงาหรือเรือมันนี่เปิดไว้ที่ห้าหมื่นหกพันบาทน้อยก้อย
ค่ะ
นี่ครับ ถ้าจะพี่น้องมันจะเข้ามาชมกล้วยเดี๋ยวเขามาใส่ก้อย
มาบ้านเลขที่ร้อยยี่สิบบ้านหนองบอนหมู่แปดตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เอาจูงยางไกลๆพุ่นเดี๋ยวพุ่นยางไกลห้อง ครับจูงยางมาด้านขอบครับ นี่ครับของใหญ่ๆอ่างครับ เอาละเอาก่อนเข้ามาเลย บัดนี้ พูดพี่ไปใส่เนี่ยก่อนก่อนว่าไงครับ
เอ่อแม่ทองนี่ปิดไปทางนครพนมค่ะ แม่สูงร้อยห้าสิบปิดไปทางอองทางทางอ่างทองค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ จะส่งทุนหนาขอบเรียบร้อยแล้วค่ะ
จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง YouTube ก็ควายงามเลยนะพี่น้องตอนนี้บรรยากาศมันก็อยากครึ้มจังหน่อยครับพี่น้องเลยถ่ายภาพเป็นสีบ่อยากแจ้งไดเนาะครับเนาะนี่ครับเดี๋ยวผมยังพี่น้องเบิ่งเบิ่งนะครับนี่ครับกล้องผมนี่เป็นกล้องโทรศัพท์ถ่ายแล้วพี่น้องบ่ได้เป็นกล้องเล่นคือเพิ่นหรอกครับนี่ครับ ตามภาพตามปกแน่นอนครับกล้วยครับ โดยที่กล้วยผมส่งไปนี่ตรงปกทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องว่ากล้วยบ่ตรงปกครับ นี่ครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube ก็ควายงามเลยครับน้องเอาฝากเบอร์โทรอีกทีได้นะครับว่ามัน
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหกหกหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ศูนย์เก้าหกสามเจ็ดหก หกหนึ่งสี่ศูนย์ครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ